และตอนนี้นะครับ เขาก็พร้อมแล้วนะฮะสำหรับแขกคนพิเศษของเรา งั้นผมขอเรียนเชิญเลยด้วยกัน กับ คุณ <laughs> วชิรวิทย์นะครับผม
สวัสดีครับ
มาแล้วครับผม สวัสดีครับผมพี่ไบร์ท
<laughs> ผมพร้อมนานแล้วครับแต่เน็ตผมไม่อำนวยเท่าไหร่ครับ
กินอะไรหรือยัง
ผมพร้อมนานแล้วครับ อย่างนี้ตอนนี้คือผมต้องเปลี่ยนมาไลฟ์ในโทรศัพท์นะครับ
กินยั่วๆ
ผมก็จะไม่สามารถ อ่านคอมเมนต์ได้เลยนะครับ
เนาะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมเปิดใน iPad ดีกว่า จะได้อ่านคอมเมนต์ด้วย
เห็นเมนูผมยัง
ไหนผัดไทยเหรอ
น่ากินปะ
เหมือนผัดไทยเลย
เฮ้ย ไม่ใช่เป็นมาม่า
มันคืออะไรมันคืออะไร มาม่าเหรอ
โอเคห่อไข่
อือหือ
มาม่าโอเคนะพี่ถ้าพี่ยังไม่รู้ว่าผมทำรสชาติอะไรใช่ไหมล่ะผมจะบอกให้
รสชาติอะไรครับ
นี่เลย มาม่าโอเครสผัดซอสไข่เค็ม
อุ้ย อยากกินนะอยากกินอยากกิน
อร่อยมาก หยิบมัน
เหมือนมี
ให้ป้อนมาให้ป้อนมา
คนบอกผมว่าคุณ
เนี่ย กินออนไลน์
โอ้ยโอ้ยโทษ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 
กินออนไลน์เร็ว
อ่ะ
โอเคงำ
อืม หวานเหมือนกันนะเห็นน้ำตาลอยู่
ยังไม่ได้คลุกเลยนะ บีบแต่มะนาว
มันดูไลฟ์ยังไงอ่ะ
ในนี่ไง YouTube GMMTV ครับ
ไม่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 หมายถึงว่ามันดูคอมเมนต์ทำไมมันในนี้มันไม่มีคอมเมนต์วะ
นั่นแหละ ในนั้นแหละ ในมันอยู่ใน YouTube พี่
อืม เอ๊ะแปลกจัง
มีคนบอกพี่ไบร์ทน่ารัก
ครับขอบคุณครับ โอเคดูได้แล้วดูได้แล้ว
โอเค
เนี่ย นี่คือ พี่กินข้าวตั้งแต่ตอนที่เราทำข้าวจะเสร็จ แล้วพี่ก็กินเสร็จแล้ว มาพักหนึ่งแล้ว
ไม่ผมแบบทำอาหารแบบปานี
เราก็ยังกินไม่เสร็จ
ครับทำแบบปานีนะหน้าตามันก็จะออกมาค่อนข้างดูดี
อ๋อตอนนี้นะครับ
นะครับ
ครับผมนะฮะ
แต่พี่รู้หรือยังว่ามาม่าโอเคเขามีแคมเปญกับพี่นะ พี่รู้ป่ะเนี่ย
มันเป็นอะไรไม่รู้
อ่ะ
มันเป็นอะไร
ไม่รู้ใช่ไหมล่ะผม
มันเป็นอะไร
จะบอกให้ ก็มาม่าโอเคเนี่ยเขามีแคมเปญโดยเขามีกติกาง่ายๆนะครับก็คือถ่ายรูปมาม่าโอเคของคุณเนี่ยพร้อมกับซองที่คิดว่าทำแล้วเนี่ยว้าว
ครับ ครับ ครับ
ลง Twitter ไปเลยนะครับแล้วโพสต์ใน
ครับ
Twitter ของตัวเองพร้อมติดแฮชแท็กนะฮะทำมาม่าโอเคให้
ครับ ครับ
ไบร์ทว้าว ครับผม
ครับ
ซึ่งมันจะมีแค่
เดี๋ยวนี้เดี๋ยว
5เมนูเท่านั้น5เมนูเท่านั้นนะพี่ที่พี่แบบเห็นแล้วแบบพี่แบบว้าวเลยอ่ะพี่ว้าวปุ๊บเนี่ยมาม่าโอเคเนี่ยเขาจะส่ง
ครับ ครับ อ่าอ่าโอเค
gift set ของมาม่าโอเคไป
โอเคโอเคโอเค ต้องว้าวต้องว้าวใหญ่แบบตะกี้เลยใช่ป่ะต้องแบบว้าวอย่างเงี้ยใช่ไหม
แต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะฮะเพราะว่า เขาพี่ต้องเห็นแล้วรู้สึกแบบว้าวอย่างเงี้ย
ใช่ไหม โอเค
ถึงจะเป็นท่านนั้นนะฮะแต่ว่ายังมีสุดท้ายพี่มันจะมีท่านเดียวเท่านั้นท่านเดียวที่พิเศษจริงๆที่แบบพี่ทำแล้วรู้สึกว่าพี่เห็นแล้วพี่รู้สึกอยากจะทำตาม
ครับผม
เมนูนั้นคือแบบว้าวว้าวจริงๆ
คือยิ่งกว่าว้าวอีก
คือว้าวที่สุดแล้วอะ
อืม
จะได้รับของรางวัลพิเศษจากคุณไบร์ทวชิรวิทย์ไปเลยครับ
อือฮึ ครับผมได้ครับ โอเคถือว่าผมเข้าร่วมแคมเปญนี้แล้วนะ
ได้ครับ
โอเคครับ
ใช่
รับทราบถือว่ารับทราบจากน้องวินเรียบร้อย
พี่พร้อมใช่ไหมฮะแล้วพี่อยากทำเมนูอะไรครับพี่ลองบอกแฟนๆซิว่าพี่อยากทำเมนูอะไร
มาม่าเหรอพี่ได้รสอะไรอ่ะเดี๋ยวพี่อยากกินยำมาม่ามันเอาไปทำยำมาม่าได้ไหม
เฮ้ยยำมาม่าได้อยากกินเลยเนี่ย
เออ
หิวแล้วหิวแล้วหิว
พี่ชอบกินยำมาม่า เออ สวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่พี่ไม่กินเผ็ดไม่ใช่เหรอ
กินกินได้กินเผ็ดได้แต่ถ้าเลือกได้ก็จะไม่กิน
เอากินได้เหรอ
แต่ นานๆกินทีได้
แล้วพี่
โห
เตรียมของรางวัลหรือยังฮะ
คนเมนเยอะมากเลย ครับ ของรางวัลเหรอของรางวัลอุบไว้ก่อน
ของรางวัลเตรียมยัง
ครับอุบไว้ก่อนครับเพิ่งรู้เมื่อกี้เพิ่งรู้เมื่อกี้คุณให้ผมไปเตรียมตอนไหนอ่ะ
ถูไว้ก่อนนะ ไม่แบบมีคิดในหัวหรือเปล่าอย่างเงี้ยแบบได้ยินปุ๊บอุ๊ยเราเอาชิ้นนี้ดีกว่าอะไรอย่างงี้
อ๋อ ดูก่อนดูก่อนดูก่อนมีหลายอย่างมีหลายอย่าง นะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับวันนี้นะครับขั้นกูเดย์นะครับวันศุกร์เหมือนเดิมนะครับ สามทุ่มครึ่งนะครับวันนี้อย่าผิดเวลานะครับ
วันศุกร์
ไบร์ทรอมา1อาทิตย์แล้วครับหวังว่า EP 9จะ ทำให้ เป็น moment ที่มีความสุขและสดใสมากขึ้นไม่รู้ว่ามีดราม่าอะไรอีกหรือเปล่านะครับ EP 9 EP 9เราทะเลาะกันอีกป่ะเนี่ย ไม่มีนะไม่ทะเลาะนะ จำไม่ได้
จำไม่ได้อ่ะรอดูดีกว่า
เออ ใช่ไหม
แต่รับรองว่าเข้มข้นขึ้นแน่นอน
ครับเข้มข้นแน่นอนครับเข้มข้นขึ้นทุก EP ฮะ เดี๋ยวก่อน
ครับ
อาทิตย์ที่แล้วเราอาทิตย์ที่แล้วเราจบอ๋ออาทิตย์ที่แล้วผมกำลังจะโดนลุม
ใช่เราลองดูแบบ
อืม นะ
ผมจะเดินเข้าไปช่วยพี่อ่ะ
ลุ้นครับ ครับเดี๋ยวเราดูครับเดี๋ยวรอดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ
แต่ ต้องรอดูครับ
ครับ
สาม
เอ้ยผมแอบเห็นแฟนอินเตอร์บอกว่าเรา skip our class เลยดีกว่ามันไม่ดีนะครับผมว่า <laughs> เขาจะดูเราเขาจะไม่เรียนกันแล้วนะครับ
<laughs> ไม่ดีเลยครับ
คุณทำอาหารช้าไงคุณอะควรจะกินข้าวพร้อมๆเขาตั้งแต่เขากินข้าวเที่ยงกันไม่ใช่ว่าคุณทำเสร็จตอนเขากินข้าวเสร็จแล้ว
ผมปานี่พี่รู้ไหมว่าผมปกติคือผมไม่ค่อยได้เข้าครัวครับแล้วก็
ครับ
แต่ทำออกมาก็คือหน้าตาดูดีแหละผมรู้ตัวพี่ไม่ต้องชมผม
ปกติปกติจะมี ปกติมีคนทำให้ใช่ไหมหรือว่าซื้อกินตลอด ไม่ค่อยทำเองใช่ไหมปกติ
คือกิน
ไม่ค่อยทำเองใช่ไหม
ปกติคือจะสั่งมากินสั่งข้าวมากินครับครับผม
อ่าอ่า ครับ
อืม ก็แหลมแล้วเนี่ย
ผมก็ไม่ค่อยทำเองทำเองไม่ค่อยรอดครับ ดูได้จาก skill การจับมีดวันนั้นผมแอบเห็นคนคอมเมนต์อยู่ว่าน้องวินจับมีดเก่งกว่าพี่ไบร์ทเยอะนะครับ
ก็เลยซื้อกิน
ใช่ไหม
จริงเหรอ
เดี๋ยวผมต้องกลับไปย้อนดูว่าวันนั้นผม skill การใช้มีดเป็นยังไงบ้าง ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ใช่ เพราะว่าพี่ไบร์ทเนี่ยเป็นคนมือสั่นนะ
นี่หนึ่ง ครับ <laughs> มีคนบอกหนูรอ ช่วงนี้หนึ่งอาทิตย์หนูผ่านไปช้าเหมือนหนึ่งปีเลยค่ะ ตกลงดีหรือไม่ดีเนี่ย
เมื่อกี้พี่ได้ดูผมเข้าครัวป่ะรู้สึกยังไงบ้างกับ
ดูนิดหน่อย ดูนิดหน่อย ก็ดีดีดีกว่า
เชฟน้องคนนี้
ดีกว่าพี่ทำของพี่น่าจะจบตั้งแต่นั่นแหละแต่เอาไข่มาห่ออะไม่รอดตายตั้งแต่ไข่เอาไข่มาห่อแล้ว
ผมก็เกือบตายเหมือนกันเมื่อกี้ไข่ผมก็ขาด ไข่เจียวนะไข่เจียวไข่เจียว
อ่า เนี่ย อืม
นะครับแล้วตอนนี้นะครับ
มีคนบอกจับ พี่ไบร์ทจับมีดเหมือนจับเลื่อย <laughs> โหเออ
คือไงพี่จับไงวะพี่จับอย่างนี้เลยเหรอพี่หั่นอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ ไม่รู้อ่ะ
นะครับแล้วก็คืนนี้เราสองคนก็ขอฝากนะครับกับขั้นกู EP 9นะครับผม
ครับ
รับรองว่าสนุกเข้มข้นเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคืนนี้เราเจอกันนะครับและตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องขอลาคุณไบร์ทวชิรวิทย์ไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมไปหาพี่นะครับเดี๋ยวเราต้องเจอกันอยู่ดีนะครับ
ครับ ไปแล้วครับ ครับ ครับเดี๋ยวเจอกันครับ
ครับผมแล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะครับพี่บ๊ายบาย
เจอกันครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
แล้วก็อยู่กับผมคนเดียวนะครับ ดีเจวินนะครับผม แล้ววันนี้เราจะฟังเพลงอะไรกันต่อดี เริ่มสนุกแล้วไลฟ์คนเดียวเนี่ย นะฮะอย่าลืมนะครับ อย่าลืมว่าอะไรทุกคนจำได้หรือยัง ถ้าทุกคนยัง